ท่านสาธุชนทั้งหลายในขณะนี้ท่านกำลังรับชมการถ่ายทอดสดพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์คือการบวชเนกขัมมะที่วัดต้นสนวัดอ่างทอง เพื่อเปิดโอกาสให้บรรดาสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านได้อนุโมทนาสาธุการและได้บุญด้วยแล้วก็ช่วย เพิ่มบุญผู้ที่บวช การบวชเนกขัมมะจะทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองโรคภัยไข้เจ็บทุเราเบาบางจางหาย การเงินการทองก็คล่องมือเทวดาคุ้มครองรักษา และเป็นการตอบแทนคุณพ่อคุณแม่เป็นกตัญญูกตเวทิตาเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนขยับเขยื้อน ให้มีแต่ ความเจริญบอกชื่อ
ชื่อนางสาวกนกพรจันเพ็งค่ะ
ดังดีมากอยู่ที่ไหนเนี่ย
มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
โอ้ มาไกลมาทำงานที่กรุงเทพหรือมาจากบุรีรัมย์เลย
ใช่ค่ะทำงานที่กรุงเทพ
แล้วก็ เคยมาบวชไหม
ใช่ค่ะ
เคยมาบวชเหรอ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ
โอ้บวชครั้งบวชไปครั้งหนึ่งแล้ว
อะไรนะคะ
บวชไปหนึ่งครั้งแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งกลับไปแล้วดี
ค่ะ
ว่าไม่ได้บวชไหม
ค่ะดีกว่า
แล้วบวชเรื่องอะไรคราวนี้บวชเรื่องอะไร
<laughs> คราวนี้มาเสริมบารมีค่ะ
กี่วันนะ
7 วันค่ะ
ทำงานบริษัทเหรอ
ค่ะ
ดีได้บวชได้7 วันโมทนาสาธุเลย ก็เชิญอาจารย์ป้องการ
<laughs> นมัสการหลวงพ่อดิฉัน
ให้ไม้ใกล้ปากเลย ไม้ใกล้ปาก
นมัสการหลวงพ่อดิฉันผ่องการผ่องสวัยวงศ์ อยู่ อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนี่เองนะคะ
แล้วก็มาบวชเรื่องอะไรอ่ะ
มาบวชก็ ไม่สบายนะคะเดือนที่แล้ว
อ๋อไม่สบายแล้วก็
แล้ว
บอกว่าตั้งใจจะบวชแล้วมันดีขึ้นใช่สบายขึ้น
ก็บอกหลวงพ่อ
สบายขึ้นไหม
จะหายแล้ว
อ๋อมาหายแล้วนะ
บอกกับหลวงพ่อว่า
บอกหลวงพ่อว่าจะบวชหายเลย
บวชแล้วไม่ขอไม่ให้ผ่าตัด
อ๋อ
ถ้าไม่ผ่าตัดแล้วก็จะมาบวช
มันเป็นอะไรถึงต้องผ่าตัด
7 วัน เป็นก้อนที่คอนะคะ
อ๋อ
เคยผ่าตัดมาแล้วเมื่อ40 ปีที่แล้ว แล้วทีนี้
แล้วคราวนี้
มันขึ้นมาใหม่
หมอ เขาไม่บอกไม่ต้องผ่าตัดไม่เป็นโทษอะไรใช่ไหม
ก็ รอผล อุลตราซาวด์ค่ะ
แต่ว่าบวชให้มันเป็นผลดีไม่ต้องผ่าตัดนะ
ก็เลยมาบวชให้ ค่ะ ค่ะ
ก็มีหลายคนที่ อธิษฐานแบบนี้ก็ได้สำเร็จ
ก็เคยมาบวชที่นี่แล้วครั้งที่แล้วก็7 ปีนะ มาเสริมบารมี
โยมบวชได้เลยก็นึกถึงพระศรีเมืองทองไว้บ่อยๆรับรองอะไรก็กลายเป็นดีดีแล้วก็ดี
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปท่านต่อไป
นมัสการหลวงพ่อค่ะ ชื่อนางพรพักเปี่ยมศักดิ์ เป็นข้าราชการบำนาญ มาบวชครั้งแรกค่ะ เพื่อเสริมบารมี
อยู่ที่ไหนเนี่ย
คนอยู่ปากงิ้ว
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนี่เอง
อ่างทอง จ้ะ
โยมก็เป็น อดีตผู้อำนวยการ
เคยอยู่ด้วยกัน
รู้จักไหม
รู้จักค่ะ
รู้จักโยมเป็นครูอยู่วัดไหน อยู่ที่โรงเรียนอะไร
เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนโพธรจินดามณี
โอ้โรงเรียนใหญ่ด้วย
ค่ะ
แล้วมาบวชเรื่องอะไร
บวชเสริมบารมี
ส่วนเมื่อสรบีกี่วันบวชตั้งใจบวชกี่วัน
7 วันค่ะ
7 วันนะโอ้โมทนาสาธุ ครูบาอาจารย์มาบวชกันท่านต่อไปนะ
นมัสการหลวงพ่อค่ะ มาหนูชื่อธัญทิพย์ช่วงสมบูรณ์ศรีมาจากอำเภอเมืองราชบุรีค่ะ
ก็มาไกลอีกด้วย
<laughs> หนูมาบวชแก้บนค่ะ หนูบนขายบ้านไว้ที่ราชบุรีแล้วหนูมาบวชแก้บน15 วันค่ะ
ทำบ้านขายเลย
ไม่ได้ทำบ้านขายค่ะแต่อยากขายบ้าน
บ้านเก่า แล้วก็ซื้อบ้านใหม่ขายบ้านเก่าซื้อบ้านใหม่
เป็น ก็ขายบ้านใหม่นี่แหละค่ะ แต่ว่าอยากขาย แล้วก็กลับมาอยู่บ้านเดิม
มันยังไงถึงขายบ้านใหม่ทำไมถึงขาย
คือไม่สบายใจอะ
มันได้กำไรเหรอ
มันไม่สบายใจก็เลยขาย
โอ้แล้วได้กำไรไหม
ก็ได้เล็กน้อยค่ะ
ขาย ได้กำไรเล็กน้อยโอ้ แสดงความยินดีด้วย
จ้ะ
โยมเคยมาบวชไหมเนี่ย
ไม่เคยค่ะครั้งแรก
แล้วก็รู้จักได้ไหนมาวัดต้นสนได้
มีคนที่ใกล้ใกล้บ้านเขาเคยมาแล้วเขาแนะนำมาค่ะ
บนได้ขายบ้านได้นะ
ค่ะ
ได้กำไรเล็กน้อย
ค่ะ
แต่บนบ่อยๆนานเข้าก็ได้กำไรมาก
ค่ะ
บวชกี่วันบวช
15 วันค่ะ
15 วันอยู่นะโอ้ดีมากดีมาก
ค่ะ
มาไกล ข้ามวัดข้ามถนนข้ามสะพานมาหลาย
ค่ะนมัสการค่ะชื่อณสุการค่ะมาจากนครปฐมค่ะ
สะพานเลย ฮะ
มาจากนครปฐมค่ะ
มาจากที่ไหนนะ
นครปฐมค่ะ
นครปฐมนะ
ใช่
ชื่ออะไรอ่ะ
ณสุการค่ะ
ณัฐการ
สุ
สุณัฐการ
ณสุการ
ณสุการ
ใช่
นามสกุลอะไร
อ่าเป็นสิริค่ะ
ณสุการก็เรียกนายได้ไหม
ใช่
จากจังหวัดนครปฐมเคยมาบวชไหม
ยังไม่เคยค่ะครั้งแรก
ครั้งแรกเลยแล้วที่อื่นเคยไปบวชไหม
เคยค่ะ
เคยไปบวชที่วัดไหนบ้าง
จะมีไปวัดหลวงปู่สวงค่ะที่ปทุมธานี
ปทุมธานีนะ
ใช่ แล้วก็วัดท่ากระบือ
และที่ไหนอีกแล้วที่ไหนอีก
แล้วก็มีวัดท่ากระบือค่ะ
พระท่ากระบือ วัดธรรมกายวัดมเหยงอะไรอีกเคย
อ๋อไม่ได้มา
วัดอภวัน ไม่เคยมา
ยังค่ะ
ก็เป็นนักแสวงหาบุญ ดีมากเลยแล้วตั้งใจมาบวชกี่วัน
3 วันค่ะแต่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
3 วัน เอามาตั้งแต่เมื่อวานเลยเหร
ใช่ค่ะ
อมาตอนไหน
ตอนบ่ายแต่ว่าหลวงพ่อติดกิจนิมนต์ก็เลย
โอ้ปกติก็บวชนะประมาณบวช4 โมงบวช
ใช่
4 โมงเย็น ก็ จากอาจารย์นี่ก็มาตั้งแต่วานนะ ก็ตั้งใจก็ได้บุญตั้งแต่เมื่อวานแหละ แล้ววันนี้ก็ได้วันนึงเนี่ยถึงแม้ว่าจะ ตอนเย็นแล้วก็ตามเพราะว่า นับ ในการบวชนี้ไม่ได้นับชั่วโมงแต่นับรุ่งอรุณพอได้อรุณนะวันหนึ่ง แล้วก็พรุ่งนี้พอสว่างก็ได้วันหนึ่ง นับตอนรุ่งอรุณ สาธุ